น้องกับพี่วีคุยกันแล้วว่าเราจะแต่งงานกัน
น้อง เรามีกันแค่สองคนนะ แล้วน้องอ่ะจะแต่งงานกับคนขับรถได้ยังไง ประธานบริษัทกับคนขับรถอ่ะ
มีมาดูที่แล้วนะคะ เห็นเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ วันนี้มาดูเองค่ะ เราจะทำโรงงานตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ พี่ประหยัดอะเขาไม่สบายค่ะ เขาลาป่วย สิบกว่าวันแล้ว ก็เลยขับรถมาเอง ช่วงนี้ทำงานเองอะค่ะ แต่ก็ดีนะคะ จะได้เห็นอะไรเอง ตรงนี้ก็ถูกใจค่ะ ร่มรื่นแล้วก็มีแม่น้ำลำคลอง ได้ค่ะ โปรเจกต์เราทำตรงโรงงานตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราต้องคุยรายละเอียดกันอีกทีเนาะ ตามโปรเจกต์ที่ส่งมามี approve นะคะ ได้ค่ะ แล้วเอาเอกสารมาให้เซ็นด้วยนะคะ ได้ค่ะ ส่งรายละเอียดมาให้หมดเลยนะคะ ได้ เดี๋ยวสักครู่นี้ก็จะกลับเข้าออฟฟิศค่ะ
ไป ไป
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ระวังนะคะคุณ ระวังนะคะคุณ คุณคะ คุณคะระวังค่ะ คุณคะ คุณคะ คุณเจ็บตรงไหนไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับนี่กระเป๋าคุณใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
แต่แต่เหมือนคุณจะมีแผลนะคะคุณ
อ๋อไม่เป็นไรครับเล็กน้อยครับ
บ้านคุณอยู่แถวนี้เหรอคะ
เอ่อเดี๋ยวคุณจะไปแจ้งความไหมครับเดี๋ยวผมไปส่งครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ยุ่งยากเปล่าๆ ได้กระเป๋าคืนก็โอเคแล้วค่ะ
ครับ
คุณอยู่แถวๆนี้เหรอคะ
ครับบ้านผมอยู่ข้างหน้านี่ครับ
เอองั้น เดี๋ยวฉันไปส่งคุณที่บ้านดีกว่านะคะ
อ๋อจะดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากที่คุณช่วยเหลือดิฉันนะคะไป
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปส่งนะคะ เจ็บตรงไหนไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับนิดหน่อยครับ
อยากไปหาหมอไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับนิดหน่อยครับ
แน่ใจนะคะว่าจะไม่ไปหาหมอ
อ๋อไม่เป็นไรครับนิดหน่อยครับ
ค่ะ อันนี้ค่ะ ด้านนี้ค่ะ
อ๋อครับผมครับผมครับ
ค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งนะคะ
ครับ เชิญนั่งตรงนี้ก่อนครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
ผมน้ำเย็นๆมาให้ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ น้ำมาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ คุณไม่ไปโรงพยาบาลจริงๆเหรอคะ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยฉันไว้
ครับไม่เป็นไรครับเล็กน้อยครับ
เอ่อขอโทษนะคะคุณชื่ออะไรคะ
อ๋อผมชื่อวีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณวีฉันชื่อนีนะคะ
ครับ อ๋อครับคุณนีครับ
คุณวีคะแล้วก็คุณวีทำงานอะไรเหรอคะ
ครับ เออพอดีช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับผมผมตกงานครับ
เอ่อขอโทษด้วยนะคะที่ถามอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ่อคุณวีคะเอาอย่างนี้ไหมคะ
ครับ
ถ้าคุณวีไม่รังเกียจอะมาช่วยฉันทำงานขับรถอะไรอย่างเงี้ยให้ฉันได้ไหมคะ
เออจะดีเหรอครับ
ค่ะพอดีที่บริษัทอะค่ะคุณประหยัดอะค่ะคนขับรถคนเดิมเขาไม่สบายลาป่วยไปได้สิบกว่าวันแล้วค่ะก็เลยอยากได้คนขับรถ มาช่วยงานหน่อยอะค่ะ
ได้ครับ
งั้นพรุ่งนี้เริ่มงานเลยคุณวีสะดวกไหมคะ
สะดวกครับขอบคุณคุณนีมากนะครับ
ได้ค่ะ นี่นะคะที่อยู่ฉัน
อ๋อครับผมครับ
งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะคุณวี
ครับผมครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้ขอบคุณนะคะ
ผมครับ พรุ่งนี้ผมจะไปแต่เช้าเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณนีครับ
ขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับ นี่ครับ นี่จะไปดูที่ที่จะสร้างโรงงานใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะพี่วีไปดูที่ที่กำลังสร้างโรงงานใหม่นะคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะ อ๋อตอนนี้อยู่แล้วสวยเลยค่ะ สร้างโรงงานน่าจะเหมาะเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบไหมคะตรงนี้
สวยมากครับคุณนีครับ
สร้างโรงงานน่าจะเหมาะเลยนะคะพี่ว่าไงบ้าง
อ๋อใช่ครับใช่ครับ เออได้ครับคุณนีครับ ดีมี มีผลไม้ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่านะคะ
ครับผม
อ้าว
รอนานไหมคะ ประชุมเสร็จแล้วก็รีบมาเลยค่ะ
ก็เพิ่งถึงเหมือนกันนะคะน้อง พี่ก็เพิ่งประชุมเสร็จแล้วเนี่ยนัดกันคุยกันที่บ้านมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็เรื่องเดิมอะค่ะ น้องกับพี่วีคุยกันแล้วว่าเราจะแต่งงานกัน
ไม่คุยแล้วค่ะพอแล้วค่ะ เราคุยกันบ่อยครั้งแล้วเราก็สรุปกันแล้วด้วยว่าทำไม น้อง เรามีกันแค่สองคนนะ แล้วน้องอ่ะจะแต่งงานกับคนขับรถได้ยังไงประธานบริษัทกับคนขับรถอ่ะ ภาพลักษณ์ภาพพจน์บริษัทแล้วนี่ใครรู้เข้าเลยนี่ยังยังไงเนี่ย
พี่คะใจเย็นๆก่อน น้องคุยกับพี่วีแล้วนะคะ พี่วีเขาก็ยอมทำทุกอย่างตามใจน้อง เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ มันเป็นความสุขของน้อง น้องก็เลยคิดว่าให้พี่วีอ่ะไปเรียนบริหารธุรกิจเพิ่มนะคะ แล้วก็เรียนภาษาด้วยค่ะ แล้วจะมาช่วยน้องอ่ะบริหารธุรกิจ หรือถ้าพี่อะกลัวเสียชื่อเสียง เราก็เปิดบริษัทให้พี่วีเป็นประธานบริษัทอีกบริษัทหนึ่งแล้วก็โปรโมทขึ้นมาเลย อย่างเงี้ยได้ไหมคะพี่ นะคะ พี่น้องก็อายุเยอะแล้วอะค่ะพี่
คิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่วีดูแลน้องดีมากเลยค่ะพี่
อะไรที่เป็นความสุขของน้องอ่ะ พี่ก็คงต้องยอมอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ พี่ขอบคุณมากค่ะ
เอาไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีทำไมไปพักเที่ยงอ่ะ
อ๋อยังครับผม
เอาทำไมอ่ะฮะ
อ่าท่านประธานครับอ่าพอดีฝ่ายผลิตนะครับผมเขาอ่าเร่งมาครับผมอ่าให้ท่านประธานนะครับสรุปแบบนะครับว่าจะเอาแบบไหน
เอาไปรอผมทำไมก็สรุปก็ทำมาสิ ทำยังไงคุณก็ตัดสินใจไปเลยสิจะรอผมทำไมอ่ะ
ครับเออผมตัดสินใจแทนท่านประธานไม่ได้หรอครับ
เฮ้ยทำไมจะไม่ได้ก็จะทำก็ทำทำไปสิแค่ไปรอผมคนเดียวทำไมงั้นผมจ้างคุณมาทำไมล่ะฮะ
ครับครับ
เฮ้ยมารอผมคนเดียวคุณคิดได้ไงคุณก็ทำไปเลยเห็นไหม
ครับครับ
ไม่ต้องรอผม
ครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ฝากช่วยเคลียร์ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งให้เรื่องนี้ถึงนักข่าวนะคะ เดี๋ยวนี้จะแก้ไขปัญหานี้เองค่ะ ฝากด้วยนะคะ รบกวนจริงๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยมีเรื่องอะไรล่ะฮะ
พี่วี
หืม
พี่วีอ่ะให้พนักงานอ่ะไปเรียนแทนเหรอ
เฮ้ยเธอไปฟังใครมา ฮะ
พี่วี ตอนเนี้ยที่มหาลัยอ่ะเขารู้แล้วนะ แล้วเขามีหลักฐานทุกอย่างเลย พร้อมทั้งภาพกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ เนี่ย ถ้าเขาไปแจ้งนักข่าวบริษัทเราจะเสียหายขนาดไหน
นี่ เธอก็รู้นี่ ว่าพื้นฐานมันยากขนาดไหนแล้วพี่อ่ะมาจากไหนฮะ พี่จะไปเรียนได้ไง จะให้พี่ไปเรียนอะไรนักหนาเนี่ยเงินทองที่น้องมีอยู่เนี่ย ใช้ทั้งชาตินี้ก็ไม่หมดละฮะ
พี่วี ความรู้มันก็ติดตัวเราไม่ใช่เหรอคะ
อืม
น้องอยากให้พี่วีอ่ะมีคนนับหน้าถือตา ให้เราอ่ะฐานะเหมาะสมกันไงคะพี่วี เวลาน้องไม่อยู่อ่ะพี่วีไปต่างประเทศอ่ะพี่วีจะได้บริหารงานได้คุยเจรจาต่อรองได้ทุกอย่างไงคะ
ใช้เงินน้องอ่ะซื้อเอาสิ ให้พี่ไปเรียนอะไรนักหนา ฮะ
พี่วีเงินมันซื้อความรู้ไม่ได้นะคะ
ไปจ้างไว้ทำไมลูกน้องพวกเก่งๆอ่ะฮะ ใช้เขาสิ ไม่ใช่พี่คนเดียวอ่ะฮะ พี่ต้องตัดสินใจทุกอย่างเลยเหรอทำบริษัทเหรอฮะ จะจ้างคนเก่งมาไว้ทำไมงั้นอ่ะไปจ้างพี่คนเดียวก็จบสิงั้นอ่ะ
พี่วี เราเป็นเจ้าของบริษัท เราเป็นประธานบริษัท เราก็ต้องเป็นผู้นำสิคะ เก่งกว่าทุกๆคน เราจะให้ลูกน้องมาตัดสินใจแทนเราได้ยังไง บริษัทไม่ใช่บริษัทของเขา เขาจะรักเหมือนเราได้ยังไงคะพี่วี
เธอก็ทำเองแล้วกันงั้นอ่ะฮะ
งั้นเดี๋ยวน้องจะบริหารบริษัทนี้เองค่ะ พี่วีก็คิดดูแล้วกันนะคะ ว่าต่อไปพี่วีจะทำยังไง จะอยู่ไปวันๆอย่างนี้เหรอคะ
พี่ดูแลฝ่ายผลิตก็แล้วกัน มันใช้ความรู้อะไรมากมายนี่ใช่ไหม หืม
น้องว่าพี่วีพักก่อนนะคะ พักแล้วเราไปคิดดูก่อนนะคะ ว่าเราอ่ะจะอยู่ด้วยกันต่อไปยังไง
น้อง พี่ว่านะเธออะหย่ากับเขาไปเถอะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
ก็จริงๆอ่ะก็ต้องรอทางพี่วีเขาว่าค่ะ น้องอ่ะก็ยินดีจะหย่าอยู่แล้ว
ถ้าหย่านะอย่าไปให้อะไรมันนะ
ก็ต้องลองคุยกันดูก่อนนะคะ
เฮ้ยคุณ ผมขอหย่า
ได้เลยค่ะ ฉันยินดีค่ะ
แต่ว่าทรัพย์สินของคุณทั้งหมดอ่ะต้องแบ่งคนละครึ่งกับผม
นี่เธอ
พี่ใจเย็น
วันแรกที่เธอมาเธอมีอะไรไหมเธอมาแต่งงานกับน้องฉันเนี่ยฮะ
พี่ไม่เกี่ยวครับเป็นเรื่องของผมสองคนครับ
พูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเธอเลิกกับเขาไปเลยเลิกกับมันไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเอง แล้วลูกล่ะคะ
ลูกผมยกให้คุณเลี้ยงเลย แต่ทรัพย์สินต้องแบ่งคนละครึ่งกับผม
ได้ยังไงอ่ะ นี่เธออย่าไปยอมนะ
ฉันว่ามันมากไปนะคะ
ได้ถ้าพวกคุณไม่ยอมอ่ะ ชื่อเสียงของบริษัทพวกคุณอ่ะ ต้องเสียหายแน่นอน คุณอยากได้ยินไหมว่า สามีฟ้องหย่า ทำตามเงื่อนไขที่ผมเสนอดีกว่านะผมบอกให้ ถ้าไม่อยากเสียชื่อเสียงของบริษัท
พี่ใจเย็นก่อนค่ะ
อย่าไปยอมมันนะ มันคงคิดว่าแต่งงานกับน้องอะ มีเงินมีทองเยอะมันคงสุขสบาย มันคงไม่คิดหรอกว่าเราทำงานหนักเหนื่อยทั้งกายทั้งใจทุ่มแรงกายแรงสมองทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะได้มา อย่าไปยอมมันเชียว
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ให้เขาไปเถอะ ทรัพย์สินแค่เนี้ย ฉันหาใหม่ได้สบายอยู่แล้ว เรามีความรู้ความสามารถอะหาเมื่อไหร่ก็ได้พี่
พี่อ่ะผิดเอง ที่วันนั้นน่ะพี่ไม่ห้ามน้อง ถ้าพี่ไม่ยอมวันนั้นนะเธอสองคนก็ไม่ได้แต่งงานกันแล้วเหตุการณ์วันนี้ มันก็ไม่เกิดขึ้น พี่ผิดเอง พี่ผิดเอง
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ขอบคุณพี่มากที่เป็นห่วงฉัน อย่างน้อยอะมันก็เป็นประสบการณ์ให้แก่ฉัน คนจนอะไม่ได้ดูกันที่ฐานะนะพี่ แต่จนอะ จนตั้งแต่ความคิดแล้วพี่
จริง
จบเรื่องนี้ไปอะ ด้วยเงินอะก็ดีอยู่แล้ว มันจะได้จบปัญหากันไป เราก็จะได้ก้าวไปข้างหน้าไงพี่ ขอบคุณพี่มากนะ
เริ่มใหม่
เราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
ไป